Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตให้กับชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ใบแรกนะ1ดาบ The Fool The Emperor ราชินีถือดาบและก็ต่อมาด้วย3ถ้วยนั่นเองนะคะ โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords ที่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนั้นนะคะ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกให้คุณนั้นเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าในอดีตที่ผ่านมายิ่งคุณมีปัญหาหรืออุปสรรคเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณเท่าไหร่ แล้วคุณผ่านมันมาได้นะ ณวันนี้คุณจะรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองมากๆ เพราะว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีความเข้มแข็งขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะว่าจะต้องขอบคุณในอดีตที่ผ่านมาที่แบบปัญหาหรืออะไรต่างๆนะคะสอนให้คุณนั้นได้เรียนรู้นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ บางคนได้มีโอกาสได้ไป ต่างประเทศก็ได้ หรือมี คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าวันหนึ่งฉันอยากจะไปทำงานต่างประเทศ หรือจะไปต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีเมษนั้นมีความตั้งใจที่แรงกล้ามากๆ บางคนก็พยายามที่จะร่ำเรียนภาษา พยายามที่จะ ไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ไปสอบอะไรต่างๆ เพื่อที่จะได้ไปต่างประเทศ บางคนอาจจะไปในฐานะของนักเรียนนะคะ นักศึกษา หรืออาจจะไปในฐานะของไปทำงาน หรือไป ใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ไปเยี่ยมเยียมแฟนหรือคนรักอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Fool ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าใครอายุน้อยกว่ากันคนนั้นจะเป็นคนที่รักอิสระเสรีเจ้าสำราญและก็เป็นคนชิลๆง่ายๆสบายๆนะคะนี่ก็เป็นบุคลิกลักษณะแบบนั้นแล้วก็เป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบการเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะไม่ชอบอยู่กับที่ชีพจรค่อนข้างลงเท้าด้วยนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะและก็ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมาควบคุมชีวิตนะหรือว่ามาบงการชีวิตว่าทำแบบนั้นแบบนี้สิทำไมคุณถึงชิลเกินไปทำไมไม่ จริงจังกับชีวิตหน่อยอะไรประมาณนี้จะรู้สึกอึดอัดขึ้นทันทีนะอันนี้ก็คือไพ่เป็นตัวแทนสำหรับคนที่อายุน้อย นะคะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษด้วยกันเองก็ได้นั่นเองนะ ผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่า70%นั้นได้มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนั่นเองนะแล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นผู้ใหญ่บางทีเขาก็มีคำแนะนำนะคะอาจจะจู้จี้หรือว่า บงการกับชีวิตเราไปบ้างอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะบางทีคุณอาจจะตีความหมายความหวังดีของเขาไปในทางที่ผิดนะทำให้รู้สึกแบบบางทีอึดอัดใจทำไมเขา ต้องจัดเจนจัดการอะไรทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะและเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นไปได้สูงว่าเป็นชาติเดียวกันนะคะเป็นผู้ชายชาติเดียวกันแล้วเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีหรือสูงก็ได้นะอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะ นักการเมืองท้องถิ่นนะคะหรือใครก็ตามที่มีอำนาจหน้าที่ที่มันน่าเกรงขามนะเข้าตามตำราไพ่ใบนี้เลยนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีเมษผู้ชายชาวราศีเมษนะใบนี้บอกเลยว่าคุณต้องการความมี power นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น leader เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณ ต้องการมี power บางทีไต่เต้าบางที ต่อสู้ด้วยตนเองนะคะนะเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองจนมาถึงทุกวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยตนเองนะคะจึงทำให้คุณเป็นคนที่อาจจะนิ่งเงียบเคร่งขรึมนะคะดูมีความน่าเกรงขามมากๆนะอันนี้ก็คือ ต่อบุคลิกนะคะเพศตรงข้ามหรือต่อผู้คนที่ เลเวลน้อยกว่าคุณนั่นเองจะรู้สึกคุณมีความน่าเกรงขามนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คุณจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือผู้ชายชาวราศีเมษนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Swords ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนั้น อาจารย์รู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีเมษนะคุณมีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ตัดสินใจแล้วนะคะสิ่งไหนที่ชาวราศีเมษผู้หญิงเชื่อหรือว่าจะทำแล้วคุณจะไม่ยอมเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆหรือใครคำพูดอะไรก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดหรือการกระทำของคุณได้นะคะเพราะว่าคุณเชื่อไปแล้วว่าสิ่งนี้ฉันจะทำได้ฉันก็จะลงมือทำเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงก็ยังได้เลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าแฟนหรือคนรักทำให้ ผู้หญิงชาวราศีเมษโกรธหรืออะไรเงี้ยเธอค่อนข้างใจแข็งแล้วก็ค่อนข้างที่จะงอนนานอยู่พอสมควร นอกจากคุณจะมีเหตุผลมากพอที่จะมาลบล้างความแบบ ความโกรธความแบบมีอีโก้ของเธอได้นั่นเองนะจะเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็คุณจะชอบผู้ชายที่ประมาณว่ายอมคุณได้นะคะแล้วเป็นผู้ชายที่แบบต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสนะคะอยู่ในระดับเลเวลเดียวกันกับคุณถึงจะคบกับคุณได้นั่นเองนะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า คุณมีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เธอค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็กล้าตัดสินใจกล้าทำด้วยแล้วเธอไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคุณต้องมีเหตุผลมาสนับสนุนมากพอนะคะที่จะ อะไรก็ตามนะคะในเหตุผลนะคุณจะต้องเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำด้วยแบบเดียวกันกับเธอนะคะไม่ใช่พูดหรือว่าจีบเธอเพื่อหวังอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยเธอก็ดูออกนะเพราะว่าเธอจะดูที่การกระทำเพราะว่าเธอเป็นคนที่ทำมากกว่าพูดด้วยจึงชอบผู้ชายที่แบบจริงจังหรือว่าอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ผู้ชายชาวราศีเมษในอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะมี ผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงหรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนั้นค่อนข้างจริงจังแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้มงวดในการทำงานก็ได้หรือมีหัวหน้าระดับหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงที่เข้มงวดกวดขันก็ได้นั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่3ถ้วย ในอดีตของชาวราศีเมษไพ่ใบนี้คุณได้มีโอกาสพบปะ ผู้คนมากยิ่งขึ้นหรือพบปะหรือบังเอิญได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าๆของคุณนะคะรวมไปถึงคนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวราศีเมษที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาอาจจะมาถามคุณเขาอาจจะเมสเสจมาถามหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณมีแฟนใหม่หรือยังอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงระยะเวลาในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษนั้นโสดอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะเพราะว่าในอดีตอาจารย์รู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วแหละเขากลับเข้ามาแล้วแหละครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะนะอาจจะเป็นการถามจากเพื่อนของเพื่อนของคุณหรืออาจจะเป็นการโทรถามหรืออาจจะเป็นการแมสเสจถามคุณอะไรก็แล้วแต่ นะคะ มันเป็นสัญญาณที่แบบเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณนะอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีเมษ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะ ราศีเมษ แล้วก็ราศีธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีเมษนะ1ถ้วย10ถ้วย6ไม้นะคะ ไพ่เดทและก็ต่อมาด้วย The Tower นั่นเองนะไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกเลยในปัจจุบันของชาวราศีเมษไพ่ Page of Cup นะอาจารย์รู้สึกว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขาสนใจคุณนะเขามีความสนใจเขาอาจจะปลื้มใน ไลฟ์สไตล์หรืออะไรก็แล้วคือแอบชอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เขาคือความชื่นชมนะคะชาวราศีเมษอยู่นะบุคลิกของเขาอาจารย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รักศิลปะมีอารมณ์ศิลปินค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นนัก entertain หรือชอบทำให้คนอื่นหัวเราะชอบทำให้คนอื่นมีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้คือบุคลิกคร่าวๆของเขาก็แล้วกันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่า ชาวราศีเมษนั้นจะ ชอบพอกับคนที่แบบ อายุน้อยกว่าที่มีไลฟ์สไตล์แบบสนุกสนานเฮฮา entertain ทำให้คุณยิ้มทำให้คุณมีเสียงหัวเราะได้นะคะคือเขามีความรักคือเขามีความรักเขาคงมีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีเมษเป็นตัวตั้งต้นอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคนที่อายุน้อยคนคนนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับครอบครัวของชาวราศีเมษในปัจจุบันโดยเฉพาะชาวราศีเมษคนใดที่มีครอบครัวหรือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันแล้วจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นหรือจะหาเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าครอบครัวนั้น สำคัญมากนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณกับแฟนของคุณหรืออาจจะมีการคบหากันอยู่ในช่วงนี้มีการพูดถึงอนาคตร่วมกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วณจุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะและอีกอย่างหนึ่งอยากจะเตือนชาวราศีเมษคนที่โสดนะคะคือ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าคุณนั้นอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะดูแล้วก็สกรีนเขาให้ดีๆนะคะว่าเขานั้น จบจากคนเก่าจริงจังแล้วหรือยังหรือว่าเขายังคงมี เจ้าของแล้วหรือว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาก็ยังมายุ่งกับคุณอยู่อะไรเงี้ยอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะว่าคนที่จะมีข้าวของแล้วนั้นเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะก็อย่าไปยุ่งกับของของคนอื่นเลยเนาะมันจะเดือดร้อนตัวเองต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่6ไม้นั่นเอง ใบนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้นจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นอาจจะเป็นการจบการศึกษาใหม่หรือเป็นการเริ่มต้นงานใหม่หรือเป็นการได้รับตำแหน่งใหม่ๆที่มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีสิ่งน่ายินดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งณปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะยังรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นได้ทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีถึงแม้จะไม่ได้รวยไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีผู้คนเคารพนับถือยกตัวอย่างเช่นรับราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่เดท เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่บางคนอาจจะกลัวนะที่จับได้ไพ่เดทแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ move on นะคะบางคนอาจจะคิดว่า ตายแล้วฉันจับได้ไพ่เดทอาจารย์จับได้ไพ่เดทไพ่ปัจจุบันฉันจะเป็นยังไงนะไม่ต้องตกใจนะคะดีใจได้เลยนะคะ คุณถึงแม้เวลาช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรักใครคุณจะเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงมากๆ แต่คุณก็พยายามที่จะ move on ไปได้นะ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งถึงแม้คุณจะคบกับคนใหม่ถึงแม้คุณจะ move on ไปได้คุณไม่อาจที่จะลืมความรักครั้งเก่าที่มันเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจคุณยังจำได้ทุกโมเมนต์นะคะที่ความสัมพันธ์มันจบลงหรือความรักที่มันขมขื่นในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่สามารถที่จะลบเลือนได้เลยนะคะมันฝังใจว่างั้นเหอะ แต่ก็ move on ได้นะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีเพราะฉันเคยผ่านจุดจุดนี้ของความรักที่มันล้มเหลวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของความรักแบบ เจ็บช้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะถือว่า move on ได้นะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษแต่รักครั้งเก่ามันยังฝังใจอยู่นะคะเหมือนความรู้สึกเหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนั่นเองนะคะนะไพ่ใบนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower ไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยความรักความเชื่อใจนะคะ ความเชื่อใจและก็ความรู้สึกนั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนแก้วใบหนึ่งที่มันแตกแล้วเราพยายามที่จะต่อคืนให้มันสมบูรณ์เหมือนเดิมอะแต่มันก็ยังมีรอยร้าวอยู่ใช่ไหมอาจจะมีรอยกาวรอยอะไรที่มันมีรอยแตกอยู่ความรู้สึกของคนเราก็เหมือนกันนะคะคือมันไม่สามารถที่จะสร้างหรือไม่สามารถที่จะประติดประต่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ 100% นะโดยเฉพาะความเชื่อใจอย่าทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้น เขาเรียกว่า ความเสียความรู้สึกนะคะเสียความรู้สึกปุ๊บครั้งต่อไปเขาไม่สามารถที่จะเชื่อใจและไว้ใจคุณได้อีกต่อไปถึงแม้เขาจะให้โอกาสคุณถึงแม้เขาจะ ให้อภัยคุณก็ตามนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนบางคู่นั้นอาจจะจบความสัมพันธ์กันแบบแตกหักหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเสียความรู้สึกแล้วฉันพอแล้วหมดลิมิตของฉันแล้วก็ไปเลยอะไรประมาณนี้เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไม่ค่อยสวยก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้ต้องระวังนะคะอย่างที่อาจารย์แนะนำไปแล้วความรู้สึกเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะกรุณาถนอมน้ำใจแล้วก็ความรู้สึกของกันและกันให้ดีที่สุดโดยเฉพาะคนที่มีความลับต่อคนรักของตัวเองมีโอกาสที่ความลับนั้นจะแตกด้วยนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีเมษส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุไฟราศีพิจิกนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษนะคะในเดือนมกราคมนั่นเองนะ เดือนมกราคมของชาวราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ5เหรียญ Knight of Cups The World The Emperor แล้วก็ต่อมาด้วย3ถ้วยนั่นเองนะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่5เหรียญนะคะตรงไปตรงมาเลยในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะถ้าคุณยังใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยแบบนี้อยู่คุณจะได้นำเอาสิ่งที่ไม่ สิ่งที่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะที่คุณเคยซื้ออ๋ออันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นคุณก็ซื้อไว้ก่อนแล้วก็ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้ขายสิ่งที่จำเป็นนั้นออกไปแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนสิ้นเนื้อประดานตัวเหมือนจะหมดตัวเลยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณจะได้นำเงินเก็บนั้นเอาออกมาใช้ นะคะมันถึงขั้นเอาเงินเก็บออกมาใช้นี่ถือว่าวิกฤตแล้วนะในชีวิตนะคะอาจารย์บอกเลยแล้วเวลาที่คุณช่วยเหลือใครคุณก็ช่วยเหลือเพื่อนญาติพี่น้องใครเยอะแยะมากมายแต่เวลาที่คุณลำบากนั้นแทบที่จะหาใครมาช่วยเหลือคุณนั้นไม่มีเลยอันนี้ต้องจำเอาไว้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าคุณทำบุญกับคนไม่ขึ้นมากๆโดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะแล้วก็คุณจะมองเห็นคนที่แบบเข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากคุณ ค่อยๆหายออกไปจากชีวิตคุณเพราะว่าคุณไม่เหลือประโยชน์อะไรให้เขาตักตวงแล้วไงนะคะคุณจะได้มองเห็นธาตุแท้หรือผู้คนเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นว่าเขานั้นจริงจังกับคุณมากแค่ไหนหรือจริงใจกับคุณมากแค่ไหนไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือคนรักหรือใครก็แล้วแต่นะคะคุณจะมองเห็นแบบ เวลาที่ฉันลำบากนะอะไรเงี้ยยังเหลือใครสักคนนึงอยู่กับคุณอะไรเงี้ย ขอให้คุณรักษาคนคนนั้นไว้นะคะอาจารย์บอกแค่นี้เลยไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นจริงๆนะคะอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเลยนะ ต่อมาก็คือไพ่ Knight of Cup ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนั้นบางคนอาจจะรอคนที่แบบ อาจารย์เมื่อไหร่หนูจะได้เจอกับคนที่แบบเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักกับหนูสักทีอะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะคือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะแล้วเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณไพ่ถ้วยแทนสัญลักษณ์ของความรู้สึกความรักจริงๆนะคะไม่ได้แอบแฝงไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะคะแต่เขาจะเข้ามาในฐานะของคนที่สุภาพคนหนึ่ง นะคะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้จู่โจมไม่ได้เร่งรีบไม่ได้รีบที่จะคอมมิตเมนต์เป็นแฟนกันอะไรรีบเร่งมากมายนักนั่นเองนะเป็นคนทางไกลด้วยเป็นคนบุคลิกดีคนหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะรอเขาก่อนก็แล้วกันนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้เขาก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะแล้วความสัมพันธ์นั้นค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่ได้แบบก้าวกระโดดอะไรมากมายนักนะความสัมพันธ์จะเป็นประมาณนั้นไปนะคะค่อยๆซึมซับรู้จักกันต่อมาก็จะเป็นไพ่ The World ใบนี้อาจารย์บอกเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะคนใดอยากที่จะเปิดโลกกว้าง นะคะหรือโลกใบนี้จะเปิดกว้างให้กับชาวราศีเมษมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้คุณOpen Mind นะคะคือแบบเปิดใจนิดนึงในรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้บางคนชาวราศีเมษมีการวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรอไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักที่ต่างประเทศก็จะมีจังหวะโอกาสที่จะได้เดินทางไปนะคะนะบางคนอาจจะรอวีซ่าหรือสอบสัมภาษณ์วีซ่าอะไรเงี้ยขอให้คุณตั้งใจคุณจะได้ไปอย่างแน่นอนนั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้ไปได้ทั่วโลกเลยนะคะอาจจะไปเยี่ยมเยียนเฉยๆหรืออาจจะย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะสำหรับไพ่ The World คือมันแบบ ทำให้คุณได้เปิดโลกกว้างได้เห็นโลกกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งหรือตรงกันข้ามเขาอาจจะอยากย้ายประเทศหรือมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยก็ได้นะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่า 70% จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ เขาเรียกว่าอายุมากกว่าคุณนะคะแล้วก็เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วย เขามีความเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยก็ว่าได้มีความเคร่งขรึมมีความน่าเกรงขามนี่ก็คือบุคลิกของเขาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เหลืออาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นชาติเดียวกันกับคุณเป็นผู้ชายที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะหรืออาจจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการหรืออาจจะเป็น นักการเมืองอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างมียศมี ความน่าเกรงขามความ เจ้ายศเจ้าอย่างอยู่ในตัวเขานั่นแหละนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมษนะคะ คุณนะคะค่อนข้างมีอำนาจแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี power นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่คุณชอบความมี power ชอบเป็น leader ชอบเป็นหัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้บางคนก็รับราชการทหารตำรวจหรือว่าข้าราชการหรืออาจจะเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยเหมาะกับผู้ชายชาวราศีเมษมากๆแล้วก็เวลามีความรักคุณอยากจะให้คนรักของคุณนั้นเชื่อฟังคุณนะคะอยู่ใต้คำสั่งของคุณนะคะแล้วก็ให้คุณนั้นเป็นช้างเท้าหน้าคุณจะรู้สึกมีความสุขแฮปปี้มากๆแล้วผู้ชายชาวราศีเมษนั้นจะชอบผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองด้วยณจุดนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่3ถ้วย ในช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนเก่านะคะหรือได้สังสรรค์บังเอิญได้เจอกับเพื่อนเก่าหรือบังเอิญได้เจอกับคนรักเก่าหรือแฟนเก่าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือเขามีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษก็ได้นะอาจจะกลับมาทักทายแมสเซจโทรหาหรืออะไรติดต่อกันมาหาคุณบางทีเขาอาจจะส่องหรือว่าดูคุณจากเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของคุณอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือมีเกณฑ์ว่าเขาน่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าชาวราศีเมษนั้นจะเปิดรับเขามากแค่ไหนนั่นเองนะ โอเคไพ่ใบนี้ก็ผ่านไปนะคะ ส่วนมากนะในช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษนั้นจะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำ ราศีเมษและก็ราศีธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์มากๆที่จะแฟนเก่าหรือคนรักเก่านั้นยังคงแบบ อยากจะกลับมานะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุปนะคะให้กับชาวราศีเมษค่ะ 5 ไม้ 9 เหรียญ และก็ 7 เหรียญนั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกไพ่สรุปใบแรกนะอาจารย์บอกเลยไพ่5ไม้ที่ มีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือคุณทำงานเป็นกลุ่มทำงานอะไรก็แล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยมักที่จะขัดแข้งขัดขากันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของการทำงานเพราะว่าไพ่ไม้เป็นสัญลักษณ์ของการทำงานของความอดทนบางทีความอดทนของคุณค่อนข้างน้อยนะในช่วงเดือนมกราคมนี้ต้องระวังด้วยในการประทบประทั่งหรือทะเลาะกับคนอื่นได้ง่ายต่อมาเป็นไพ่9เหรียญนั่นเอง ถือว่าเป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่าคุณมีความขยันอดทนอดออมแล้วก็สร้างฐานะด้วยตนเองนะคะแต่สำหรับคนโสดชาวราศีเมษนั้นคุณมีความสุขแฮปปี้ดีกับชีวิตของคุณตอนนี้นะคะคุณมีทั้งหน้าที่การงานมีเงินเก็บนะคะคุณชื่นชมธรรมชาติคุณรักธรรมชาติอยากไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติหรือสงบสุขอะไรเงี้ยนะคะฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟนหรือคนรักก็ได้คือประมาณสถานะความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้เลยโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีเมษคิดอย่างนี้จริงๆนะขอแค่ฉันมีเงินมีการมีงานแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วณจุดนี้นะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตนเองอันนี้สำหรับคนที่แบบ มีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะมีความสุขได้ด้วยตนเองใช้จ่ายเงินไปช้อปปิ้งกินข้าวคนเดียวได้อะไรเงี้ยไม่ได้ไปเรียกร้องความสนใจอะไรจากแฟนมากมายนักนี่นะคะถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยต่อมาก็จะเป็นไพ่7เหรียญ คุณเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์หรือเป็นคนที่ค่อนข้างใช้จ่ายเงินค่อนข้างระมัดระวังมากๆในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างที่อาจารย์แนะนำไปแล้วถ้าคุณไม่ประหยัดนะตั้งแต่วันนี้คุณฟุ่มเฟือยคุณจะได้เอาเงินเก็บนั้นออกมาใช้แล้วคุณค่อนข้างที่จะ อาจจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็ได้ถ้าไม่ทำนะ คุณจึงระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันคุณจะไม่ให้ใจใครไปง่ายๆถ้าเขาคนนั้นไม่ได้พิสูจน์ให้คุณรู้ว่าจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากพออันนี้ก็ถือว่าดีนะเป็นการเซฟตัวเองนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งการที่คุณจะให้ใจหรือให้ความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งคุณต้องแน่ใจสักก่อนว่าคนคนนั้นได้ผ่านบททดสอบของคุณไปได้เรียบร้อยแล้วว่าจริงใจกับคุณระดับไหนนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ เริ่มที่จะดูคนออกประเมินคนได้แล้วนะในช่วงนี้ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ